ตอนนี้เรามาที่หน้า config นะครับของ Nano Station เอ็ม สอง นะครับ เราจะมา config ค่าของตัว Nano นะครับ ให้มีสถานะเป็น Access Point นะครับ เพื่อสามารถกระจายสัญญาณ Wi-Fi ให้เครื่องลูกข่ายได้ครับ เสร็จแล้วก็มาตั้งชื่อนะครับ Wi-Fi นะครับเป็น เค ซี Home สี่ นะครับ เพราะว่าที่บ้านพระครูนั้นมีกระตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi เค ซี Home หลายตัวนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็น เค ซี Home สี่ นะครับ เพื่อจะได้มองเห็นสัญญาณนะครับว่ามีตัวกระจายสัญญาณตอนนี้กี่ตัวแล้วที่นั่นนะครับ และเวลาเช็คสัญญาณ Wi-Fi นะครับ จะได้รู้ว่าตัวไหนหายไปตัวไหนเสียนะครับ เราจะได้เช็คอุปกรณ์ได้ถูกนะครับ เสร็จแล้วมาเลือก Channel Width นะครับ เป็น ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ นะครับ เพื่อรองรับอุปกรณ์ในเครือข่ายได้ทุกตัวนะครับ เสร็จแล้วก็กด Change แล้วกด Apply ไปได้เลยครับ หลังจากนั้นครับ รอสักพักหนึ่งเราก็มาเช็คสถานะการกระจายสัญญาณ Wi-Fi ของ Nano นะครับ ที่เราตั้งค่าเอาไว้เมื่อกี้นะครับ ว่า เค ซี Home สี่ อุปกรณ์ในเครือข่ายสามารถมองเห็นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้มองเห็นเรียบร้อยแล้วนะครับ เค ซี Home สี่ นะครับ เราก็กลับมาที่ตัว Nano Station นะครับ เหมือนเดิมครับ หน้า Config นะครับ เราจะมาตั้งค่าของตัว Nano นะครับ ก็คือ Fix ไอ พี Address ของ Nano นะครับ จากเดิมนะครับที่เป็นค่าจากโรงงานนะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดหนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับ เปลี่ยนเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดหนึ่ง จุดอะไรก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมเปลี่ยนเป็นจุดห้าศูนย์นะครับ เพื่อที่จะให้ ไอ พี นั้นไม่ซ้ำกันกับตัว Nano ตัวอื่นที่เชื่อมต่ออยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะครับ เดี๋ยว ไอ พี มันทับกันนะครับ จะมีปัญหาในเวลาเรา config ผ่านเครือข่ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด Apply เลยครับ เมื่อเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ กด Change แล้วก็ Apply นะครับ แล้วรอการรีเซ็ตค่าในหน้านี้นะครับของ Nano นะครับ สักพักนะครับก็จะขึ้นหน้าจอ Login เพื่อเข้าหน้า Config Nano เหมือนเดิมนะครับ ยู บี เอ็น ที นะครับ Username Password สามารถเปลี่ยนได้ครับ ตัวนี้ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาเปลี่ยนสถานะนะครับ การกระจายสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ปิด AirMax นะครับ ของตัว Nano Station เอ็ม สอง นะครับ เพื่อให้รองรับการ Connect หรือ Login เข้าใช้งานของอุปกรณ์ในเครือข่ายนะครับ ได้โดยไม่ติดขัดอะไรเลยนะครับ ในทีนี้ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเช็คในหน้า main นะครับ แล้วเราก็จะเห็นข้อมูลที่เปลี่ยนไปนะครับ หลังจากที่เรา config ค่าต่างๆนะครับของ Nano นะครับ เอส เอส ไอ ดี ก็คือชื่อ Wi-Fi นะก็เป็น เค ซี Home สี่ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ Password นะ ผมไม่ได้ตั้งนะครับ เพื่อให้รองรับการใช้งานของครูบุคลากรที่บ้านพักครูนะครับ แล้วก็ Channel นะครับ ก็เป็น ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับ รองรับอุปกรณ์เครือข่ายทุกตัวครับ เรียบร้อยนะครับ